มือถือ realme กดปุ่มเปิดปิดเครื่องหรือรีสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะครับ กดแล้วขึ้นเป็น Google Assistant แบบนี้นะครับ ถ้าต้องการจะเปิดปิดเครื่องหรือรีสตาร์ทเครื่องนะครับ จะต้องกดปุ่มล็อกหน้าจอ และปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมๆกันนะครับ จึงจะสามารถเปิดปิดเครื่องหรือรีสตาร์ทเครื่องได้แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการให้ปุ่มเปิดปิดเป็นปกติ ไม่เป็น Assistant เราต้องทำอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไปหาคำว่าตั้งค่าระบบ หรือคำว่าระบบนะครับ แตะเข้าไป ไปที่ท่าทางการสัมผัส ไปที่กดปุ่มเปิดปิดค้างไว้ กดค้างเพื่อเรียกใช้ Assistant นะครับ แตะเข้าไปครับ สังเกตดูปุ่มคือเราเปิดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองกดปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ก็จะเป็นการเรียกใช้ Assistant แบบนี้นะครับ เราต้องปิดนะครับ กดปิดแล้วก็เดี๋ยวเราลองทดสอบดูปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ กดค้างไว้ครับ ก็จะเป็นการเปิดปิดเครื่องหรือว่ารีสตาร์ทเครื่องแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดออกครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกดปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ก็จะเป็นปกติแบบนี้นะครับ เป็นปิดเครื่องหรือรีสตาร์ทเครื่องนะครับ